สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มโครงงานพิเศษ การศึกษาสมบัติทางรีโอโลยีของน้ำพริกกะปิผงค่ะ โดยมีสมาชิกกลุ่มคือ นางสาวพิมพกาปานเจริญ และนางสาวชลดาแย้มฉายค่ะ พวกเราเป็นนักศึกษาสาขาวิทยาศาสตร์การอาหารและโภชนาการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือค่ะ โดยมีอาจารย์ที่ปรึกษาโครงงานพิเศษคือ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สุนี เอี่ยมมุสิทธิ์ค่ะ
โปรเจกต์ของเรานะคะจะเป็นการนำน้ำพริกกะปิ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่จัดอยู่ในกลุ่มอาหารที่เป็นกรดแต่ว่าไม่สามารถเก็บไว้ได้นานที่อุณหภูมิห้อง มาทำแห้งด้วยวิธีโฟมแมทซึ่งเป็นวิธีที่ทำให้อาหารเหลวหรืออาหารที่มีลักษณะข้นเกิดเป็นโฟมที่มีความคงตัว โดยอาจมีการเติมสารที่ช่วยให้เกิดโฟม เช่น ไข่ขาว หรือสารที่ช่วยให้ความคงตัว เช่น CMC จากนั้นนำไปทำแห้ง ด้วยลมร้อนภายใต้ความดันบรรยากาศ ซึ่งอากาศขนาดเล็กที่กระจายตัวอยู่จะไปเพิ่มพื้นที่สำหรับการระเหยน้ำ ส่งผลให้สามารถทำแห้งในระยะเวลาสั้น และใช้อุณหภูมิในการทำแห้งไม่สูง สามารถนำมาปรับใช้กับเทคโนโลยีการทำแห้งขั้นพื้นฐาน เช่น การทำแห้งแบบถาดเป็นต้นค่ะ จากนั้นนำมาคืนรูปแล้วศึกษาคุณสมบัติทางรีโอโลยีของน้ำพริกกะปิต่อไปค่ะ สำหรับวิธีการทดลองนะคะ เราจะทำการเตรียมน้ำพริกกะปิโดยการปั่นส่วนผสมของน้ำพริกกะปิทั้งหมดนะคะ รวมกันด้วยโถปั่นความเร็วสูง จากนั้นเตรียม CMC โดยค่อยๆเท CMC ลงในน้ำที่มีอุณหภูมิ 60 องศาเซลเซียส พร้อมกับคนให้กระจายตัวอย่างสม่ำเสมอตามปริมาณของ CMC ที่ศึกษาค่ะ โดยจะแบ่งการศึกษาออกเป็น 2 ส่วนนะคะ ได้แก่ส่วนแรกศึกษา CMC ปริมาณ 0 0.25 0.5 และ 0.75 กรัม ต่อไข่ขาว 100 กรัม และส่วนที่ 2 ศึกษาไข่ขาวปริมาณ 80 90 100 และ 110 กรัม ต่อ CMC 0.75 กรัม โดยใช้น้ำพริกกะปิ 50 กรัมค่ะ จากนั้นทำการตีปั่นส่วนผสมทั้งหมดพร้อมกันด้วยเครื่อง KitchenAid แล้วนำโฟมที่ได้ไปทำแห้งที่อุณหภูมิ 65 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 4 ชั่วโมงค่ะ จนได้ผลิตภัณฑ์สุดท้ายที่มีความชื้นไม่เกิน8%และมีปริมาณน้ำอิสระไม่เกิน 0.6 เมื่อครบเวลาทำแห้งจะได้น้ำพริกกะปิที่มีลักษณะเป็นแผ่นกรอบ ให้นำไปปั่นจนได้เป็นผงละเอียดแล้วนำไปวิเคราะห์ปริมาณความชื้น และปริมาณน้ำอิสระ เพื่อดูว่ามีปริมาณความชื้นและปริมาณน้ำอิสระอยู่ในเกณฑ์ที่กล่าวข้างต้นหรือไม่ จากนั้นนำไปคืนรูป แล้ววิเคราะห์คุณสมบัติทางรีโอโลยี เพื่อศึกษาผลของ CMC และไข่ขาว ต่อคุณสมบัติทางรีโอโลยีของน้ำพริกกะปิที่ผ่านการทำแห้งด้วยวิธีโฟมแมทต่อไปค่ะ ซึ่งผลการทดลองของเรานะคะ จะแสดงให้เห็นว่าตัวอย่างน้ำพริกกะปิผงทั้งหมดมีปริมาณความชื้นไม่เกิน8%และมีปริมาณน้ำอิสระไม่เกิน 0.6 ค่ะ การศึกษาทางรีโอโลยีนะคะทำให้ทราบว่าตัวอย่างน้ำพริกกะปิทั้งหมดที่เตรียม มีค่า G prime มากกว่าค่า G double prime มีพฤติกรรมการไหลเหมือนกัน มีค่าปัจจัยการสูญเสียมากกว่า 0.1 ซึ่งบ่งบอกว่าเป็นพฤติกรรมของเจลที่มีความอ่อนตัวค่ะ สำหรับค่าความหนืดปรากฏนะคะ จะเพิ่มขึ้นเมื่อปริมาณ CMC และไข่ขาวเพิ่มขึ้น ส่วนค่าสัมประสิทธิ์เนื้อสัมผัส จะเพิ่มขึ้นเมื่อปริมาณ CMC เพิ่มขึ้น แต่จะลดลงเมื่อปริมาณไข่ขาวเพิ่มขึ้นค่ะ โดยตัวอย่างน้ำพริกกะปิทั้งหมดนะคะ จะแสดงพฤติกรรมแบบ shear thinning ค่ะ
และนี่จะเป็นรายละเอียดแบบคร่าวๆของพวกเรานะคะ หากมีผู้ใดสนใจจะศึกษาต่อในคณะอุตสาหกรรมเกษตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้ทางที่เพจคณะเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ